ก็อยู่กับที่อยู่แล้วเขาก็ไม่เคลื่อนย้ายอยู่แล้วนะอันนี้ก็ข้อดีของชุด สิบแปด นะ Stereo นะก็จะมี power สองตัว แล้วก็ pre ตัวหนึ่งนะรูนี่ก็คือเป็นรู เอ็กซ์ แอล อาร์ รู เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ยก็สองรูบนนี่ก็จะเอามาเข้าสัญญาณเข้าสองรูล่างนี่สัญญาณออกเพื่อไปพ่วง power ได้อีกหนึ่งตัว นะส่วนปุ่มนี้ลูกค้าไม่ต้องไปกดมันเลยลูกค้าไม่ต้องไปกดมันลูกค้าไม่ต้องไปกดมันถ้าลูกค้ามีชอบแบบกระแทกกระแทกสี่คูณสี่ลูกค้าก็กดไปให้หมดเลยอันนี้ก็ได้เบรกกระแทกอันนี้ตั้งความถี่นะความถี่ซ้ายฝาเฮียต้อยก็ตั้งไปประมาณบ่ายโมงนี่แหละลูกค้าไม่ต้องไปกดมันก็ได้ก็ไม่ต้องกดมันมามาปรับที่ปีเอาไว้ตรงกลางเป็น Stereo เพราะว่าเราใช้ระบบ Stereo ใช้ระบบ Stereo เราต่อเป็นเป็นเป็น power ตัว sub ก่อนอันนี้ เอ็กซ์ แอล อาร์ สองหัวนะสัญญาณซ้ายฝา อ่าซ้ายนะอันนี้ก็หัวเป็น pre ก็จะเป็นหัวเป็น mono แล้วก็จะมาเข้า sub ฮะที่เขียนบอกว่า sub sub คู่นี้เลยนะเข้าทั้งคู่เลยฮะเสียบเข้าไปให้นั่นให้ดังกึกเลยนะ